สวนสัตว์เชียงใหม่ สุขใจเมื่อได้เข้ามา ธรรมชาติร่มรื่นตระการตา มีสัตว์ป่ามากมายไว้ชม
วันนี้จะพามาดูเพื่อนรักจากแอฟริกา ม้าลาย และออริกซ์เขาดาบกำลังกินหญ้าอย่างอร็ดอร่อย มาเจอตัวเป็นๆได้ที่สวนสัตว์เชียงใหม่ ในโซนว้าวแอฟริกา สามารถนั่งรถรางบริการเข้าไปดูแบบใกล้ๆ นายวุฒิชัยม่วงมัน ผู้อำนวยการสวนสัตว์ บริการนั่งรถชมอย่างประทับใจ แล้วพบกันนะคะที่เชียงใหม่ซูสวนสัตว์เชียงใหม่ วริศราทินนา ภาพ
สุขใจเมื่อได้เข้ามา
สินชัย ข่าว
สวนสัตว์เชียงใหม่ สุขใจเมื่อได้เข้ามา ธรรมชาติร่มรื่นตระการตา มีสัตว์ป่ามากมายไว้ชม สวนสัตว์เชียงใหม่ สุขใจเมื่อได้เข้ามา ธรรมชาติร่มรื่นตระการตา มีสัตว์ป่ามากมายไว้ชม